สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลง 3 ช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่ 1 เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่ 2 เวลา 12 นาฬิกา 15 นาที และช่วงที่ 3 จะเป็นเวลา 18 นาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
มันเป็นผลไม้รูปลูกแพรอายุ 1,000 ปี การแนะนำความสามารถคือการเพิ่มความรู้สึกของพลังงานชีวิตของตนเอง หลานเซียนหยูจงใจหันหน้าไปมองผู้ประมูลที่อยู่ข้างหลังเขา ดวงตาของหลายคนลุกเป็นไฟเห็นได้ชัดว่า สมบัติดังกล่าวได้รับความนิยมอย่างมาก แต่สำหรับหลานเซียนหยูสมบัติดังกล่าวไม่มีประโยชน์ ความสัมพันธ์ของเขาต่อพลังงานชีวิตนั้นสูงเพียงพอแล้ว ด้วยความสัมพันธ์ระดับนี้ เขาไม่ต้องการสมบัติใดๆ เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของเขาตัวเขาเอง ไม่สามารถย่อยมันได้ด้วยซ้ำในตอนนี้ ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม เอาละตกลง เมื่อไม่มีคู่แข่งถังหยูเก๋อก็ประสบความสำเร็จในชัยชนะ สิ่งที่เขาต้องการจะได้ ดวงตาของหลานเซียนหยูทั้งสี่คนเป็นประกาย ซึ่งค่อนข้างสดชื่นเล็กน้อย ในสิ่งที่เจ้าต้องการในราคาเริ่มต้น ราคาไม่ควรจะแพงกว่าราคาแรกของโรงเรียนเซอร์ไดเคอร์และอาจถูกกว่าด้วยซ้ำ ไม่น่าแปลกใจเลยที่ถังหยูเก๋อเลือกที่จะมาที่นี่เพื่อการแลกเปลี่ยน หลานเซียนหยูเสียใจที่เขาขาดความรู้ มีสมบัติมากมายแต่ส่วนใหญ่ไม่รู้จัก ซึ่งก็น่าอายเล็กน้อย ของดีราคาถูกแต่ข้าไม่รู้ว่าอันไหนเหมาะกับข้าจริงๆ แต่ถูกแค่ไหนก็ตามราคานั้น แพงก็สุ่มซื้อไม่ได้ ดูเหมือนว่าข้าจะต้องจัดทำบทเรียนในด้านนี้เมื่อกลับไปแล้ว ไม่เพียงแต่อ่านเนื้อหาเท่านั้น แต่ยังต้องขอคำแนะนำจากอาจารย์ด้วย และดูว่าอาจารย์มีข้อเสนอแนะนำอะไรหรือไม่ รัฐต่อไปค่อนข้างพิเศษ เมื่อหน้าจอหลี่ลงหลิงยี่ยี่เดินไปที่โต๊ะกลางประมูล แล้วพูดด้วยรอยยิ้ม รัฐนี้ไม่ทราบที่มาและหน้าที่ แต่ค่อนข้างแปลกดังนั้นจึงไม่มีความเฉพาะเจาะจง ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ข้าจะอธิบายสั้นๆให้ทุกคนฟังที่หน้าจอ หน้าจอสว่างขึ้นอีกครั้ง และอัญมณีรูปหยดน้ำก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ อัญมณีชิ้นนี้มีความสวยงามมาก อย่างที่ทุกคนเห็นบนหน้าจอ มันมีรัศมีจางๆ เนื่องจากมันเป็นวิดีโอ พวกเขาจึงไม่สามารถบอกได้ว่าอัญมณีนั้นใหญ่แค่ไหน ภายในอัญมณีทรงหยดน้ำนั้น มีลักษณะคล้ายลูกปัดคริสตัลอยู่จางๆ และมันคือลูกปัดคริสตัลที่เปล่งรัศมีสีจางๆ หากเราแยกแยะอย่างระมัดระวัง เราจะรู้สึกได้ว่าลูกปัดหรือไข่มุกคริสตัลนั้น มี9สีได้แก่สีน้ำเงิน สีแดง สีเหลือง สีฟ้าคราม สีทอง สีดำ สีเงิน สีเขียวและสีม่วง ในหมู่พวกเขามีสีเขียวและสีม่วงอยู่ตรงกลาง และอีก7สีแผ่ออกไปด้านนอกซึ่งแปลกมาก หลิงยี่ยี่ยิ้มและพูดว่า ใครๆก็เห็นว่าอัญมณีทรงหยดน้ำนี้สวยงามมาก ข้าเชื่อว่าตราบเท่าที่ยังเป็นผู้หญิงก็ยากที่จะปฏิเสธสิ่งล่อใจของมัน และมันแปลกมาก ไม่ว่าจะสัมผัสที่ไหนก็ตาม ร่างกายมันจะสร้างโซ่บางๆขึ้นมาโดยอัตโนมัติ โซ่บางๆพันกันไม่รู้ว่าเราจะตรวจจับมันอย่างไรก็ไม่สามารถหาแหล่งที่มาของโซ่บางๆนี้ได้ ที่แปลกยิ่งกว่านั้นคืออัญมณีนี้ไม่มีความผันผวนของพลังงานใดๆอย่างน้อย ด้วยวิธีทางเทคโนโลยีของเราในปัจจุบัน ก็ตรวจไม่พบว่ามีความผันผวนของพลังงาน ดูเหมือนว่าเป็นเพียงอัญมณีที่สวยงาม แต่จากรูปลักษณ์ที่แวววาวของมัน มองดูแล้วไม่น่าจะธรรมดานัก จึงเรียกว่าอัญมณีเก้าสีที่ลึกลับ ถึงแม้จะใช้ตกแต่งเท่านั้นก็สวยงามมาก ไม่ต้องพูดถึงอาจมีของแปลกๆอยู่บ้าง ในสถานที่แห่งนั้น มันมาจากทางเหนือสุดของดาวแม่ มันถูกค้นพบโดยทีมสำรวจในน้ำแข็งและหิมะ ไม่สามารถตรวจสอบได้ว่ามีอายุกี่ปี และไม่มีพลังงาน เพื่อประโยชน์ในการเปิดเผยข้อมูลอย่างยุติธรรมที่บอกได้เลยว่าได้ผ่านการทดสอบจากสถาบันการวิจัยชั้นนำของสหพันธ์แล้ว ผลก็ยังคงอยู่ที่กล่าวไปแล้วก่อนหน้านี้ จึงคิดว่ามันเหมาะที่จะเป็นของสะสมมากที่สุด เพราะความพิเศษของมัน มันจะแสดงให้ทุกคนเห็นก่อนจากนั้น เรามาเริ่มการประมูลอีกครั้ง ขณะที่เธอกำลังพูดรถเข็นเล็กๆของเธอก็ถูกผลักออกไปแล้วหญิงสาวในชุดกระโปรงยาวผลักรถเข็นไปที่กึ่งกลางของแท่นประมูล และมีที่วางโชว์บนรถเข็นที่คลุมด้วยผ้าสีแดง ทันทีที่รถเข็นถูกผลักออกไป ร่างกายของหลานเซียนโหยผู้ซึ่งจ้องมองอัญมณีที่มีสีสันแปลกตาบนหน้าจอ อย่างอยากรู้อยากเห็นก็เกรงขึ้นมาทันที คนอื่นๆกำลังดูเวทีอยู่แต่ไม่มีใครสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขา ในขณะนี้ใบหน้าของหลานเซียนหยูแดงก่ำในทันที และทางร่างกายของเขารู้สึกหายใจลำบาก เขาเพียงแต่รู้สึกว่าการเต้นของหัวใจของเขาเต้นเร็วขึ้น และกระแสวังวนสีทองและสีเงินที่เดิมมั่นคงในร่างกายของเขาก็รุนแรงและหมุนอย่างรวดเร็ว ความรู้สึกโหยหา ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนยังคงอยู่ในใจของเขา และดูเหมือนว่าจะมีคลื่นเสียงในร่างกายของเขาเรียกร้อง แสดงให้เห็นความปรารถนาที่ไม่มีใครเทียบได้ของเขา นั่นคืออะไร เหตุใดระยะทางดังกล่าวจึงทำให้เกิดปฏิกิริยาอันยิ่งใหญ่เช่นนี้ หายใจลำบากและร่างกายของเขาเริ่มร้อนขึ้นหลานเซียนโหยรู้สึกได้ว่ามือของเขาสั่นเล็กน้อย หญ้าเงินครามที่มีลวดลายสีทอง และหญ้าเงินครามที่มีลวดลายสีเงินถึงกับอยากออกมาจากร่างกายของเขาเอง มีอะไรผิดปกติกับข้า เกิดอะไรขึ้น หลานเซียนหยูตกใจว่าทำไมเขาถึงรู้สึกเช่นนี้ มันเป็นความรู้สึกว่ารูขุมขนทั่วร่างกายกำลังเปิดออกสิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจมากที่สุดคือ ความปรารถนาที่จู่ๆก็เกิดขึ้นในใจของเขา ซึ่งเป็นความปรารถนาที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ดูเหมือนว่าทางร่างจะหิวโหยมากในทันที อัญมณีเก้าสีลึกลับนี่คืออะไร ทำไมมันถึงทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในตัวข้า แม้ว่าเขาจะอยู่ในทะเลสาบเทพสมุทรและจมอยู่ในพลังแห่งชีวิตอันอุดมสมบูรณ์ หลานเซียนหยูก็ไม่เคยมีความปรารถนาอันแรงกล้าเช่นนี้มาก่อน บนเวทีหลิงยี่ยี่ค่อยๆยกผ้าสีแดงขึ้น เผยให้เห็นคอเสื้อสีดำที่อยู่ด้านล่าง คอเสื้อถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเลียนแบบรูปร่างของคอและหน้าอกของมนุษย์ และมีอัญมณีสีฝังอยู่ในนั้นเป็นรัศมีสีจางๆ ขนาดของอัญมณีไม่ใหญ่นัก และแสงก็ไม่แรงเกินไป มันดูเข้มน้อยกว่าการขยายบนหน้าจอมาก เอาละเรามาเริ่มการประมูลกันดีกว่า ราคาเริ่มต้นคือ 200,000 เหรียญสหพันธ์ เพิ่มขึ้นแต่ละครั้งไม่ต่ำกว่า 10,000 หญิงยี่ยี่กล่าวด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอ หลานเซียนหยูหายใจเข้าลึกๆ ปรับพลังวิญญาณและพลังสายเลือดของเขา พยายามสงบสติอารมณ์ของเขาให้มากที่สุด ในเวลาเดียวกันเขาก็มองย้อนกลับไปอย่างรวดเร็ว ดูเหมือนจะมีคนไม่มากที่จะยินดีเสนอราคาแท้จริงแล้วกำลังซื้อของเหรียญสหพันธ์ค่อนข้างแข็งแกร่ง หากเป็นเพียงอัญมณีประดับ ราคา 200,000 เหรียญสหพันธ์ก็แพงเกินไป หลานเซียนโหยจ้องไปที่อัญมณีเก้าสีลึกลับอย่างตั้งใจ และยกป้ายทะเบียนในมือของเขาขึ้นเกือบจะทันทีที่หลิงยี่ยี่พูดจบ หมายเลข 33 200,000 เหรียญสหพันธ์หลิงยี่ยี่มองหลานเซียนโหยด้วยความประหลาดใจในความคิดของเธอ แม้ว่าอัญมณีนี้จะสวยงาม แต่มูลค่าของมันก็สูงเกินไปเล็กน้อย ด้วย 200,000 เหรียญสหพันธ์เขาสามารถซื้อสมบัติสวรรค์และโลกที่ค่อนข้างดี เพื่อช่วยในการฝึกฝน และสำหรับนักเรียนโรงเรียนสื่อไดเคอร์มีอะไรสำคัญไปกว่าการฝึกฝนอีกไหม ช่วงนี้การใช้เงินซื้อของตกแต่งที่ไม่มีประโยชน์เลย ก็เป็นคนที่รวยมาก หรือมีอะไรผิดปกติกับสมอง จากสถานการณ์ครั้งก่อนของหลานเซียนโหยเธอรู้ว่าเด็กคนนี้ไม่ได้ร่ำรวยมากนัก แล้วเขาจะทำอย่างนี้เพื่ออะไร เขาทำให้มันชัดเจนมาก อัญมณีเก้าสีลึกลับนี้ผ่านการทดสอบที่ซับซ้อนที่สุดโดยสหพันธ์ และไม่พบว่ามีผลกระทบในทางปฏิบัติใดๆ ในความเป็นจริง ไม่ว่าจะเป็นโลหะหรืออัญมณีตราบใดที่ไม่มีพลังงานเก็บไว้ มันก็จะมีผลการตกแต่งของภายนอกเท่านั้น ไม่เพียงแต่หลิงยี่ยี่เท่านั้น แต่ยังรวมถึงสหายของเขาที่อยู่รอบๆยังตกใจกับท่าทางกระทันหันของเขาในการชูป้ายเฉินเล่ยกระพริบตาแล้วมองดูอัญมณีอย่างใกล้ชิด เขารู้จักหลานเซียนหยูดีที่สุดหลานเซียนหยู ยกป้ายของเขาอย่างรวดเร็ว และเขาอยู่ติดกับหลานเซียนหยูดังนั้นเขาจึงมองเห็นหลานเซียนหยูได้อย่างชัดเจนในขณะนี้เซียนหยูมีสีหน้าวิตกกังวลอยู่บนใบหน้าของเขา ในความทรงจำของเฉินเล่ยหลานเซียนหยูจะไม่ทำสิ่งที่ไม่จำเป็น และสิ่งที่เขาต้องการจะมีความหมายของเขาอย่างแน่นอนร้านเมืองฉินสัมผัสตรงเฉียนเชียวเบาๆและพูดด้วยเสียงแผ่วเบาว่า เขาจะซื้อให้เจ้าหรือไม่ ตรงเฉียนเชียวหน้าแดง อย่าพูดเรื่องไร้สาระบางทีเขาอาจจะรู้ว่าอัญมณีนี้มีไว้เพื่ออะไร ร้านเมืองฉินม้วนริมฝีปากของเธอและพูดว่า เครื่องมือที่มีความซับซ้อนที่สุดตรวจไม่พบและเขาจะรู้อะไรได้200,000 เหรียญสหพันธ์เขาเต็มใจแค่ไหน ตงเฉียนชิวไม่ได้พูดอะไรสักคำแต่วิธีที่เธอมองดูอัญมณีในดวงตาของเธอเปลี่ยนไปเล็กน้อยโดยคิดอยู่ในใจ แต่เธอไม่ชอบสิ่งนี้ที่มีสีสันมากนักสิ่งที่เธอชอบคือสีขาวและสีน้ำเงิน อยากจะบอกเขาว่าอย่าเสียเงินตามอำเภอใจได้ไหมแต่ถ้าเขาบอกว่าไม่ได้ซื้อให้ตัวเองจะเขินอายขนาดไหนเธอลังเลแต่ก็ยังไม่พูดอะไร เท่านั้น ทันใดนั้นร่างกายของตงเฉียนชิวก็แข็งตัวและความทรงจำจากส่วนลึกของจิตวิญญาณของเธอเองก็ปรากฏขึ้นทันใดนั้น ร่างกายของเธอก็สั่นเล็กน้อยและดวงตาของเธอก็กลายเป็นเย็นชาโดยจ้องมองไปที่อัญมณีรูปหยดสีบนเวทีอย่างแน่วแน่ สีสันสดใสรูปหยดน้ำเธอได้เห็นมันดูเหมือนว่าเธอจะได้เห็นมันมาก่อนเมื่อนานมาแล้ว เธอรีบหันไปจ้องมองไปที่หลานเซียนหยูอย่างรวดเร็วในวินาทีต่อมาแต่ในขณะนี้หลานเซียนหยูก็จ้องมองไปที่อัญมณีบนเวทีโดยไม่สนใจความสนใจของเธอเลย มือขวาของเขาถือป้ายทะเบียนแล้วยกขึ้นสูงมีเกล็ดรูปเพชรสีทองปรากฏขึ้น เกล็ดทองอัญมณีหยดสีและใบหน้าของเขาที่ดูคุ้นเคยเมื่อพบกันครั้งแรก เขาโตขึ้นเล็กน้อยความเด็กของเขาจางหายไปเล็กน้อยและความรู้สึกคุ้นเคยที่เขามีเมื่อพบกันครั้งแรกดูเหมือนจะแข็งแกร่งขึ้นเล็กน้อย เขาคือใครเขาคือใครกันแน่ทันใดนั้นตงเฉียนเจียวก็สั่นสะท้านอยู่ตรงกลางราวกับยุ่งเหยิง ร้านเมืองฉินอยู่ข้างๆเธอและสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันของเธอในทันทีเธออดไม่ได้ที่จะสงสัยว่า มันเป็นเพียงอัญมณีที่ไม่ทราบที่มาเฉียนเชียว เจ้าคงไม่รู้สึกสะเทือนใจขนาดนี้ใช่ไหม ตงเฉียนเชียวไม่ส่งเสียง แต่กัดริมฝีปากร่างของเธอเบาๆด้วยฟันขาวของเธอ ทันใดนั้นเธอก็รู้สึกว่าหัวของเธอปวดจนแทบแตก บางสิ่งที่ซ่อนอยู่ลึกๆในใจของเธอ ดูเหมือนจะเริ่มปั่นป่วนและความทรงจำเหล่านี้ ที่เธออาจจะถูกฝังไว้นานแล้ว ดูเหมือนกำลังจะทะลุทะลวงออกมา ทันใดนั้นใบหน้าของเธอก็ซีดลงเล็กน้อย และเธอก็ส่ายหัวเบาๆ200,000 เหรียญสหพันธ์ 200,000 เหรียญสหพันธ์ หมายเลข 33 ครั้งที่หนึ่งหลิงยี่ยี่รายงานตัวเลขโดยตรงเป็นประจำ อัญมณีสีนี้ไม่ดึงดูดความสนใจจากผู้ประมูลมากนัก และด้านหลังก็เงียบสงบหลานเซียนหยูรู้สึกประหม่าอยู่พักหนึ่ง เขาต้องเข้าใจมันเขารู้ว่าเขาจะต้องได้รับอัญมณีนี้ ไม่ว่าอะไรก็ตาม นี่คือเสียงในส่วนลึกที่สุดในหัวใจที่เรียกร้องหาเขาอย่างกระตือรือร้น บอกเขาว่าไม่ว่าอย่างไร อะไรก็ตาม ยังไงก็ปล่อยมันไปไม่ได้ ควรจะชนะโดยตรง เหมือนกับการประมูลครั้งก่อนของถังหยูเก๋อ หลานเซียนหยูแอบตั้งตารอมันอยู่ในใจ ในขณะนี้มีเสียงมาจากด้านข้าง 210,000ทันใดนั้นหลานเซียนหยูก็หันศีรษะไปมอง ในบริเวณของโรงเรียนซือไดเคอร์ซึ่งนั่งอยู่ตรงมุมอีกด้านหนึ่ง ป้ายทะเบียนก็ถูกยกขึ้นหลิงยี่ยี่เลิกคิ้วเล็กน้อย หมายเลข 43 210,000 ครั้งที่หนึ่ง มันเป็นสงครามของโรงเรียนซือไดเคอร์ สงครามกลางเมืองหรือไม่ ผู้ประมูลที่ไม่ได้เข้าร่วมการประมูลในเวลาต่อมาเริ่มสนใจ อัญมณีสีที่ดูเหมือนจะไร้ประโยชน์เช่นนี้ทำให้นักเรียนโรงเรียนซือไดเคอร์สองคนต้องแข่งขันกันจริงงั้นเหรอ นั่นหมายความว่าอัญมณีนี้เป็นสิ่งที่ดีใช่ไหม สักพักหนึ่งก็มีเสียงพูดคุยกันเล็กน้อย ระหว่างที่นั่งประมูลด้านหลัง หลานเซียนโหยมองอย่างตั้งใจและเจ้าของหมายเลข 43 ก็มองมาที่เขาเช่นกัน เป็นชายหนุ่มที่ดูอายุ 16 หรือ 17 ปี มองมาที่เขาด้วยรอยยิ้มและยิ้มว่า แฟนของข้าชอบสิ่งเหล่านี้ มันเป็นของที่มีสีสัน ทำไมข้าจะเอามันไม่ได้ล่ะ ที่นั่งข้างๆเขาเป็นนักเรียนหญิงอายุพอๆกับเขา เนื่องจากร่างกายของเขาปกคลุมเธอไว้ จึงเป็นเรื่องยากสำหรับหลานเซียนหยูที่จะเห็นรูปร่างหน้าตาของเธออย่างชัดเจน ขออภัยศิษย์พี่ ข้าก็สนใจอัญมณีสิ่งนี้ และแฟนของข้าก็ชอบมันด้วย ขณะที่พูดเขาเม้มริมฝีปากไปทางตงเฉียนเชียว ในเวลานี้เขาจะไม่มีวันพูดว่าอัญมณีชิ้นนี้สำคัญกับเขาเพียงใด การอธิบายเบื้องต้นของเขาได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว หากเขาแสดงความกังวลในเวลานี้ พวกคนจะรู้สึกถึงความสำคัญของอัญมณีชิ้นนี้ แม้จะมีกฎเกณฑ์ที่ซ่อนอยู่ของโรงเรียนซือไดเคอร์ ก็เป็นเรื่องง่ายที่จะทำให้คนอื่นเข้าร่วมการประมูล หลานเซียนหยูมีเงินอยู่เท่าไหร่ วิธีเผชิญหน้ากับผู้ประมูลที่ร่ำรวยและมีอำนาจมาก ชายหนุ่มอดหัวเราะไม่ได้เมื่อได้ยินคำพูดนี้ ศิษย์น้อง เจ้าอายุเท่าไหร่ เจ้าก็มีความรักแล้วงั้นเหรอ ถังยูเก๋อซึ่งนั่งอยู่ไม่ไกลจากหลานเซียนหยูพูดอย่างเย็นชากับชายหนุ่มคนนั้นว่า ดูเหมือนว่าเจ้าจะรักแฟนเจ้ามาก รักเหมือนเจ้ารักลูกหมางั้นเหรอ ชายหนุ่มคนนั้นไม่โกรธและพูดด้วยรอยยิ้มว่าข้าจะรักใครหรือไม่รัก มันก็เรื่องของข้า ข้ามาจากตระกูลใหญ่และข้าก็มีเงินหลานเซียนหยูขมวดคิ้วเล็กน้อย แต่ยังคงชูป้ายทะเบียนในมือของเขา ในเวลานี้ตงเฉียนเชียวไม่ตอบสนองต่อการแสดงออกของหลานเซียนหยู เธอแค่มองเขาและเพ่งสายตาไปที่อัญมณีที่มีสีอีกครั้ง หมายเลข 33 220,000 ครั้งที่หนึ่งหลิงเย่ยี่ขมวดคิ้วเล็กน้อย โรงเรียนซือไรเคอร์ซึ่งเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันดังนั้นโดยปกติแล้ว มีเพียงไม่กี่ครั้งที่นักเรียนในโรงเรียนซือไรเคอร์จะเสนอราคาสู้กัน ชายหนุ่มชูป้ายทะเบียนของเขาอีกครั้ง และพูดด้วยรอยยิ้มว่า 300,000 เหรียญศิษย์น้อง ถ้าเจ้าให้สูงกว่านี้ข้าจะปล่อยให้เจ้าไป แต่ข้าไม่สามารถพูดอะไรได้ไม่เช่นนั้น แฟนของข้าก็จะไม่มีความสุข จู่ๆสีหน้าของหลานเซียนหยูก็ดูน่าเกลียดขึ้น เขาหายใจเข้าลึกๆช้าๆ และกระแสวังวนในร่างกายของเขาที่ถูกกระตุ้นด้วยความผันผวนที่รุนแรงก็ไม่ถูกระงับอีกต่อไป และเขาก็ค่อยๆลุกขึ้นยืน ขณะที่เขาลุกขึ้น ชั้นอากาศแผ่วเบาก็พุ่งออกมาจากร่างกายของเขา เกล็ดสีทองและสีเงินปรากฏขึ้นบนมือของเขา โดยปราศจากการควบคุม และเสียงคำรามของมังกรลึกก็สะท้อนก้องในช่องอกของเขา รัศมีสายเลือดที่ลุกเป็นไฟก็ระเบิดออกมาอย่างกระทันหัน แม้ว่าฐานการฝึกฝนของหลานเซียนหยูจะไม่สูง แต่เมื่อลมปราณสายเลือดของเขาถูกปล่อยออกมา อากาศโดยรอบก็สั่นไหวโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เสียงคำรามของมังกรลึก ผู้ประมูลทั้งหมดที่อยู่ในปัจจุบันคือวิญญาจารย์ วิญญาณยุทธการต่อสู้จะถูกกระตุ้นตามนั้น และเปลี่ยนไปตามระดับที่แตกต่างกัน ไม่มีการปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ออกมา มีเพียงลมปราณของสายเลือด แต่ภายใต้คลื่นของกระแสลมสีเงินและสีทอง มันทำให้ผู้คนรู้สึกทำให้ผู้ชมตกตะลึง ชายหนุ่มที่ตะโกน300,000 เหรียญก็เปลี่ยนสีหน้าเล็กน้อย ในฐานะศิษย์ของโรงเรียนซือไดเคอร์ เขามีความไวต่อลมปราณของสายเลือดมากกว่าโดยธรรมชาติ เขารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่ารัศมีสายเลือดที่เล็ดลอดออกมาจากนักเรียนคนนี้มีพลังมาก เขาถามตัวเองว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาไม่อ่อนแอ แต่ในขณะนี้เขารู้สึกสั่นเทา ด้วยความแข็งแกร่งของเขาแน่นอนว่าเขาจะไม่กลัวหลานเซียนหยูในปัจจุบัน แต่ปัญหาก็คือ มีนักเรียนที่เป็นสัตว์ประหลาดมากเกินไปในโรงเรียนซือไหลเคอร์ การไม่กลัวตอนนี้ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่กลัวในอนาคต ถังยูเก๋อดูเกรงกลัวเล็กน้อย เธอไม่ได้คาดหวังว่าผู้เยาว์ที่ดูเด็กขณะนี้จะมีศักยภาพเช่นนี้ 310,000 หลานเซียนหยูค่อยๆ ยกป้ายทะเบียนของเขาขึ้นอย่างช้าๆ ปล่อยให้สายเลือดของเขาไหลออกมาอย่างอิสระ มีรัศมีสีทองและสีเงินจางๆในดวงตาของเขา เมื่อเขาพูดคำเหล่านี้ ไม่มีผู้ประมูลคนใดในที่เกิดเหตุประเมินเขาต่ำเกินไป เนื่องจากอายุของเขา เหตุผลที่เขายืนขึ้นไม่ได้มุ่งเป้าไปที่ชายหนุ่ม แต่มุ่งเป้าไปที่ผู้ประมูลที่เคลื่อนไหวอยู่ข้างหลังเขาแล้ว เขาบอกทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ว่า ถ้าเจ้าต้องการคว้าอะไรจากเขา เจ้าต้องพิจารณาว่าในอนาคตเจ้าจะสร้างความขุ่นเคืองให้กับนักเรียนของโรงเรียนซือไหลเคอร์ที่มีศักยภาพสูงหรือไม่
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ